เชิญทุกคนร่วมเดินทางกับภารกิจ Artemis II ที่จะเดินทางรอบดวงจันทร์ในอนาคต การเดินทางนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นความฝันใหม่สำหรับมนุษยชาติทั้งโลกก่อนที่เราจะเดินทางไปยังดาวอังคารให้เราเดินทางไปรอบดวงจันทร์กันก่อน องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ NASA มอบโอกาสให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ โดยเปิดให้ทุกคนได้ส่งชื่อของตนเองไปกับยานอวกาศ Orion ซึ่งจะเดินทางรอบดวงจันทร์ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบหก นี้จริงๆแล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ในการเดินทางนี้มีนักบินอวกาศ สี่ คน ซึ่งเป็นผู้เดินทางครั้งแรกของโครงการ Artemis II และเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางสู่ยุคใหม่ ในการสำรวจอวกาศพวกเขาได้แก่รีดไวท์แมน วิกเตอร์โกเวอร์ คริสติน่าคอร์ตและเจเรมี่แฮนเซนทุกคนเป็นนักบินอวกาศที่มีความเชี่ยวชาญ และมีความพร้อมเต็มที่สำหรับการเดินทางนี้ แต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางธรรมดาในการเดินทางนี้มีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเท่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการสำรวจอวกาศ และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางประวัติศาสตร์ที่จะนำมนุษยชาติไปสู่ดาวอังคารในอนาคต NASA ต้องการให้ทุกคนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางนี้ โดยเปิดให้ทุกคนลงทะเบียน ส่งชื่อของตนเองไปกับยาน Orion ชื่อทั้งหมด จะถูกบันทึกลงใน เอส ดี Card และถูกนำไปพร้อมกับยาน Orion ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนได้ที่ go dot nasa dot gov slash artemisnames ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก และระบบจะออก boarding pass ที่สามารถดาวน์โหลดหรือแชร์ได้ การเดินทางนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบ วัน และเป็นการเดินทางมนุษย์ควบคุมครั้งแรก ภายใต้โครงการ Artemis มันเป็นการเดินทางที่มีความหมายและสำคัญมากสำหรับมนุษยชาติทั้งโลก แต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางรอบดวงจันทร์เท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการสำรวจอวกาศที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ และเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางสู่ดาวอังคารในอนาคต เชิญทุกคนร่วมเดินทางกันไปยังดวงจันทร์และเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางประวัติศาสตร์นี้ด้วย จะเป็นเรื่องน่าตื่นตาตื่นใจและน่าติดตามมากๆ